มารับชมบทบาทของแม่ปะแหรกในการคุมโขงช้างนะครับ ตอนนี้กำลังพาโขงช้างข้ามถนน แม่ปะแหรกเป็นจ่าโขงนะครับ เป็นผู้นำโขง และให้โขงช้างอยู่รวมตัวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นสังคมของช้างป่านะครับ เมื่อช้างเล็กช้างตัวเมียเกิดขึ้นมานะครับ แม่ปะแหรกก็จะคอยดูแลช้างโขงและก็แม่พังต่างๆ ให้อยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยนะครับ เมื่อช้างหนุ่มเติบโตก็จะผลักออกจากโขงด้วยเหตุที่ว่าการดูแลช้างหนุ่มไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปนะครับ อย่างกรณีของพายไทเกอร์ พายเรนเจอร์ พายตะแบกน้อย หรือล่าสุดนี้ก็เป็นช้างหนุ่มนิรนามนะครับ ที่ปรากฏอยู่ที่โป่งอาจารย์แมว หรือพายจุ๋มจิ๋มเป็นต้นนะครับ เป็นช้างหนุ่มที่ต้องออกมาใช้ชีวิตตามลำพังแล้ว อย่างกรณีของพายภูผาลูกแม่ด้วนนี้นะครับ แม่ด้วนก็พยายามที่จะให้ไปฝึกเรียนรู้จากโขงช้างต่างๆ รวมทั้งการใช้ชีวิตเพียงลำพังนะครับ นี่ช้างน้อยกำลังเดินมาหาแม่ปลาแหรกนะครับ ที่กำลังเฝ้ามองดูอยู่ว่าจะปลอดภัยหรือไม่หากข้ามถนนนะครับ นี่ครับ สายตานั้นค่อนข้างที่จะระแวงภัยเป็นอย่างมาก สองฝากฝั่งถนนมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะครับ จากมุมกล้องหากซูมเข้ามาจะเห็นว่าไม่ไกลนักแต่หากถอยออกไปในมุมกว้างนะครับ อยู่ค่อนข้างไกลนะครับ ในขณะที่โขงช้างกำลังกินหญ้าอยู่นะครับ ยังไม่เดินตาม ช้างน้อยวิ่งกลับมาที่โขงแล้วครับ แต่พี่ก็เดินนำหน้าออกมานะครับ นี่ครับ ค่อยๆเดินออกมา ตอนนี้แม่ปลาแหรกยืนอยู่ที่ถนนนะครับ ดูสายตาที่เฝ้ามอง และท่ายืนของแม่ปลาแหรกนะครับ เอาเรื่องทีเดียว ตอนนี้พายภูผามาเรียนรู้อยู่ในโขงนี้นะครับ บ้างก็ว่าเป็นโขงแม่ดวงใจนะครับ ซึ่งเป็นโขงช้างที่ค่อนข้างดุมากๆนะครับ หากพายภูผาเรียนรู้การเป็นผู้นำจากโขงนี้ รับรองว่าแม่ด้วนวางใจอย่างมากครับ นี่ครับ ค่อยๆพาโขงช้างเดินข้ามถนนไป หยุดยืนอยู่กลางถนนนะครับ รอช้างให้มาพร้อมกัน นี่ครับ ตอนนี้พายภูผาอยู่ด้านหลังนะครับพร้อมกับแม่พัง กำลังกินเพลินอยู่นะครับ ขณะที่ แม่ปะแหลกและโขงช้างก็ยืนรออยู่กลางถนน สังเกตช้างน้อยนะครับ จะมุดหัวเข้าไป ในโขงช้างนะครับ จะทำให้รู้ว่าปลอดภัยที่สุดนี่ครับพายภูผาก็ค่อยเดินตามมานะครับ ตอนข้ามมานั้นเป็นผู้นำในการข้ามนะครับ แต่ตอนกลับนี่เพลินไปหน่อยนะครับ แม่ปะแหลกตัวจริงจึงต้อง ทำหน้าที่เป็นผู้นำดูท่ายืนครับ พร้อมที่จะป้องกันโขงช้างได้ตลอดเวลาครับ ในขณะที่ พายภูผาก็ค่อยๆพาแม่พัง เดินตามมา ตอนนี้ใกล้จะถึงแม่ปะแหลกแล้วนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติของพายภูผาครับ ก็ไม่กลัวเหมือนกันนะครับจึงเดินแบบสบายอารมณ์ครับ ตอนนี้แม่ปลาแหลกทั้งสองกำลัง ระแวงภัยให้ซึ่งกันและกันนะครับ ส่วนพายภูผาก็หยุด นิดหนึ่งนะครับแล้วก็เดินต่อไปตามโขงช้าง นี่ครับอยู่ในโขงอื่นดูเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าอยู่ในโขงแม่ด้วนนี่ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้แม่พังที่เดินมากับพายภูผาก็ เดินข้ามถนนมาแล้วครับ ส่วนแม่ป่าแหลกก็ยัง ยืนคอยระแวงภัยให้กับโขงช้างที่ข้ามถนนไปแล้วนะครับยังไม่ขยับตามไป เมื่อเห็นว่าโขงช้างปลอดภัยก็พยายามเดินตามโขงช้างไปนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็คอยระแวงภัยอยู่ตลอดเวลา นี่ครับคือลักษณะของแม่ปะแหลกที่ ได้รับผิดชอบ ให้ดูแลความปลอดภัยให้กับโขงช้าง ทำให้โขงช้าง รู้สึกปลอดภัย นะครับแล้วก็ เป็นครอบครัวใหญ่ที่อาศัยอยู่ในผืนป่า ตอนนี้โขงช้างก็กินหญ้าอย่างสบายใจนะครับ ส่วนแม่ปะแหลกก็ยัง ยืนอยู่ที่เดิมนะครับคอยระวังหลังอยู่ ตลอดเวลา นี่ครับก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนนะครับ ยังคอยป้องกันภัยให้กับโขลงช้าง ในขณะที่โขลงช้างก็ เริ่มกินหญ้าอย่าง สบายใจแล้วครับ นี่คือบทบาทของแม่ปะแรกในการ คุมและดูแลโขลงช้างนะครับ สมกับที่ได้รับหน้าที่เป็นจ่าโขลงครับ